ปลั๊กกันช็อตตัวนี้ให้ดูนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ เมนตัวเนี้ยผมต่อมาจากไฟในบ้านเลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะต่อเมนกันดูดไป อ่าทดลองการทำงานปกติ นะครับ อันนี้มันก็ทำงานได้ปกติใช่ไหมครับ สมมติว่าพัดลมมีปัญหา เราเอาพัดลมไปซ่อม นะครับ แล้วตอนที่เราซ่อม เราก็ไม่แน่ใจว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับแล้วเรามาเสียบปลั๊กเลย ผมจะลอง test ให้ดู สมมติว่ามอเตอร์มีปัญหาอยู่นะครับ ผมเอาสายไลน์กับ neutral ช็อตช็อตกันไว้ ปกติถ้าผมเสียบเบรกเกอร์ในบ้านต้องตัดใช่ไหมครับเคยดูว่ามันจะตัดไหมนะครับ เห็นไหมครับ นี่ช็อตกันไว้นะครับ เบรกเกอร์ไม่ตัดไฟหลอดไฟติดสว่างนะครับ แสดงว่ามอเตอร์มีปัญหาอยู่ ยังซ่อมไม่สำเร็จ เราก็ กลับไปซ่อมพัดลมใหม่ นะครับ สมมติเรา ซ่อมพัดลมเสร็จเราก็มา test ใหม่ นะครับ โอเค ตอนนี้พัดลมทำงานได้ปกติ นะครับ ไม่ช็อต แล้วก็ตอนที่ช็อตก็ไม่ตัดนะครับ นี่คือข้อดีของมัน จะไม่ทำให้เบรกเกอร์ตัด นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำคลิป